สวัสดีค่ะ ดิฉันมาจากกลุ่มโครงงานเป่าลูกโป่งด้วยผงฟู่ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววนิดาเจริญสุขชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1เลขที่ 22 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวหฤทัยซุยถัง มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิชาจำนดอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1เลขที่ 16 ค่ะ
มาและความสำคัญของโครงงานนะคะ การเป่าลูกโป่งในชีวิตประจำวันต้องใช้ลมเป่าจากปาก การออกลมของพวกหนูเลยคิดว่า
มองกล้องบ้าง
เราใช้เบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชู มาผสมกันจะทำให้ลูกโป่งลอยขึ้นได้ เพราะกรดของเบสเจอกันจะทำให้เกิดก๊าซค่ะ วัตถุประสงค์การทดลองของเบกกิ้งโซดา สามารถเป่าลูกโป่งได้ทำให้เราไม่ต้องใช้ลมจากปากของลูกโป่งค่ะ
ผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะ คือลูกโป่งลอยตัวได้ พองตัวได้ และมีอากาศอยู่ในลูกโป่ง สมมติฐานนะคะ คือลูกโป่งสามารถลอยได้ในอากาศโดยนำเอาเบกกิ้งโซดา ใส่ในลูกโป่ง และเทน้ำส้มสายชูลงในขวด แล้วก็เอาลูกโป่งนะคะ เอาปากลูกโป่งใส่ในข้อปากขวด แล้วก็คว่ำลูกโป่ง แล้วก็ให้เบกกิ้งโซดาลงไปในนี้แล้วก็จะเกิดแก๊สขึ้นทำให้ลูกโป่งพองตัวค่ะ
ผลสรุปและผลอภิปรายการดำเนินโครงงานและผลการทดลอง เมื่อเรานำเบกกิ้งโซดาใส่ในลูกโป่งที่ยังไม่ได้เป่า แล้วนำไปครอบลูกโป่งบนปากขวด ที่มีน้ำส้มสายชูอยู่ จะเห็นได้ว่ามีฟองอากาศปูดๆเกิดขึ้นมากมาย <laughs> ในขวดพลาสติก แล้วนำลูกโป่งที่ครอบปากขวดอยู่ด้านบนก็ค่อยๆจะขยายใหญ่ขึ้นแบบนี้นะคะ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ การที่มีเบกกิ้งโซดาและน้ำส้มสายชูจึงทำให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เกิดตัวเบาๆในอากาศจึงลอยตัวสูงขึ้นค่ะ เมื่อก๊าซมากๆดันทำให้ดันลูกโป่งพองขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อะไรคือปู